ตอนนี้คือสถานการณ์คือแย่มากเรื่องโควิดนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปพบอาจารย์เลย 5 เมนูที่คาเน่ทานบ่อยที่สุดแซ่บมากๆจ้า ชาดาสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Health For Me ซีซั่นที่ 2 กับ EP ที่ 2 ของเรานะคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครได้ดู EP ที่ 1 กันบ้าง ถ้าใครได้ดู EP ที่ 1 คงจะทราบกันดีแล้วใช่ไหมคะว่าคาเน่เนี่ยเริ่มต้นน้ำหนักที่เท่าไหร่ น้ำหนักคาเน่นะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ 166.8 กิโลค่ะ วันนี้ผ่านไป 2 สัปดาห์แล้วกับภารกิจลดน้ำหนักของคาเน่นะคะ ไม่รู้ว่าจะลดน้ำหนักได้กี่กิโลนะคะทุกคนภายใน 2 สัปดาห์นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นครึ่งเดือนแล้วกับภารกิจ 1 เดือนลดให้ได้อย่างต่ำ5 กิโลนะคะ เรามาดูกันว่าผ่านไป 2 สัปดาห์เนี่ยคาเน่จะทำได้กี่กิโลนะคะ ทุกคนคะทุกคนพร้อมหรือยังคะพร้อมอยากรู้น้ำหนักของคาเน่หรือยังว่า 2 สัปดาห์เนี่ยจะลดลงไปกี่โล ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว โอ้โห เสียงดังมาก ขอบคุณค่ะทุกคนแหม <laughs> โอเคค่ะทุกคนอยากรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าน้ำหนักคะเนี่ยลดลงไปกี่โล ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ น้ำหนักคะแนนนะคะ จากปกติอยู่ที่ 166.8 ตอนนี้ลดเหลือ 163.7 ลดไปทั้งหมด 3.1 กิโลค่ะ
And I will always love you.
ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าคาเน่ทำยังไงถึงน้ำหนักลดลงถึง 3.1 กิโลภายในระยะเวลา 2 อาทิตย์เท่านั้น ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาดานค่ะทุกคนใน EP นี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องกิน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  แต่ก่อนที่จะไปพูดเรื่องกิน ขอเก็บผมแป๊บนึง
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
สวยไหมล่ะคะทุกคน <laughs> ในการลดน้ำหนักนะคะ ปัจจัยหลักๆเลยนะคะ ก็คือการกินนี่แหละค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ คุณก็ต้องกินอาหารถูกต้องไหมคะ แต่การกินอาหารเนี่ยกินน้อยไปก็ขาดสารอาหาร กินมากไปสภาพก็แบบนี้แหละค่ะทุกคนโดยเฉพาะนะคะ อาหารที่มีพวกไขมันสูง อย่างเช่นหมูกระทะ ชาบูของทอดเลยอย่างเงี้ย พวกนี้นะคะเป็นแหล่งที่มีไขมันสูงมาก และที่สำคัญนะคะ คนอ้วนอย่างเราเนี่ยของหวานเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆเลยค่ะทุกคน โดยคาเน่เนี่ยก็ทานของหวานจนทำให้สภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยเป็นแบบนี้แหละค่ะ ดังนั้นนะคะ อาหารนี่แหละค่ะถึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับการลดน้ำหนักครั้งนี้นะคะ การที่เราจะลดน้ำหนักนะคะ เราควรที่จะควบคุมอาหารให้ดีที่สุดนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็ work from home เช่นเดียวกับคาเน่ใช่ไหมคะ ตอนนี้คือสถานการณ์คือแย่มากเรื่องโควิดนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปพบอาจารย์เล ย ไม่ได้ปรึกษาเรื่องอาหารการกินกับอาจารย์เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะที่ผ่านมาเนี่ยคาเน่ก็ได้ con call หาอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยการ con call ครั้งนี้นะคะคาเน่ก็ได้รวบรวมคำถามจากเพื่อนๆที่ได้ถามเรื่องการกินไปถามอาจารย์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าอาจารย์จะให้คำตอบทุกคนว่ายังไงนะคะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ
เพราะว่ามีเพื่อนหลายๆคนนะคะได้ทักมาถามคาเน่ด้วยในเรื่องการกิน มีคำถามมาอยู่ว่าถ้ากำลังที่จะเริ่มลดน้ำหนักเนี่ยควรที่จะเลือกทานอะไรให้เหมาะสมที่สุดคะอาจารย์
เวลาที่เราจะลดน้ำหนักอันดับแรกเลยคือเราต้องลดปริมาณทุกอย่างหมดก่อนเนาะจำกัดปริมาณอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกแป้ง
ค่ะ
พวกน้ำตาลแป้งคาร์โบไฮเดรตขนมปังน้ำหวานผลไม้เสร็จแล้วถัดไปก็คือกลุ่มของไขมัน ไม่ว่าจะเป็นพวกของทอดหรือพวกไขมันที่แทรกอยู่ตามเนื้อสัตว์น้ำซุปที่มันๆพวกนี้ก็ต้องลดลงให้เยอะที่สุดสองกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตกับกลุ่มของไขมัน
อืม ค่ะ
จะต้องจำกัดปริมาณลงให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เราสามารถกินได้ปริมาณไม่จำกัดเลยก็คือโปรตีน
อืม
ไม่ว่าจะมาจากเนื้อสัตว์ชนิดไหนก็แล้วแต่เนี่ยขอให้ที่มีมันแทรกน้อยที่สุดแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มพวกผักใบทั้งหลายอันนี้ก็ทานได้ไม่จำกัดเพื่อที่จะเก็บสงวนกล้ามเนื้อเอาไว้ให้ได้เยอะที่สุดเสร็จแล้วก็ส่วนที่ให้พลังงานก็คือจะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตกับพวกไขมันกลุ่มนี้เนี่ยถ้าร่างกายต้องการพลังงานเดี๋ยวเขาจะเผาผลาญไขมันที่เก็บสะสมเอาไว้ตามตัวเนี่ยออกเองออกมาใช้แทนได้
ค่ะ อืม แล้วก็มันมีอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดเหมือนคาเน่ด้วยก็คือพวกข้าวขาวกับพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยอาจารย์
ทีนี้ข้อแตกต่างของข้าวขาวกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่คนกำลังนิยมกันนี่ก็คือพวกสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหลายในข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีมากกว่าข้าวขาวทั่วๆไปจะเห็นได้จากพวกสารสีเข้มๆสีแดงๆม่วงๆ
ค่ะ อ๋อ
ที่ตัวข้าวใช่ไหมคะพวกนั้นคือสารต้านอนุมูลอิสระแต่ว่าขณะเดียวกันปริมาณแป้งเนี่ยจะใกล้เคียงกันปริมาณคาร์โบไฮเดรตในข้าวขาวกับข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นถ้ากินในสัดส่วนที่เหมือนกันก็จะได้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเท่ากันใกล้เคียงกันแต่ถ้าจะให้ดีก็คือต้องเป็นพวกข้าวกล้อง
อืม ข้าวกล้องอืม
ถ้าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ผ่านการขัดสีน้อยที่สุดเราก็จะได้ใยอาหารเพิ่มมากขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็การย่อยมันก็จะช้าลงมันก็จะทำให้เราอยู่ท้องได้นานขึ้นข้าวอะไรก็ได้แต่เป็นข้าวที่ผ่านกระบวนการขัดสีให้น้อยที่สุด
อืม ค่ะ คนทักมาว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ติดหวานมากๆค่ะอาจารย์อยากลดน้ำหนักแต่ตัวเองติดหวานมากจะทำยังไง
อืม ก็ค่อยๆลดลงเหลือแค่2มื้อเหลือมื้อเดียวพอหลังจากนั้นแล้วเราก็ค่อยเริ่มปรับเปลี่ยนเช่นจากเคยเป็นขนมหวานเป็นเค้กเป็นไอติมอะไรพวกนี้ก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นผลไม้ที่ไม่หวานแทนหลังจากนั้นเริ่มเก่งขึ้นละก็ค่อยๆเอาผลไม้ที่ไม่หวานเนี่ยออกก็จะเหลือแต่เป็นแค่เครื่องดื่มก็แล้วกันเครื่องดื่มที่เบาๆเป็นน้ำผลไม้ที่ไม่เข้มข้นมากนักแทน
ค่ะ อืม
แล้วหลังจากนั้นพอทำได้ดีแล้วก็ ค่อยๆเหลือแค่เป็นน้ำเปล่าเพราะว่าการกินมากเกินไปมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอ้วนเนาะเสร็จแล้วแต่ละคนเขาก็จะมีวิธีเช่นบางคนเขากินเยอะแต่เขาใช้เยอะใช้พลังงานเยอะออกกำลังกายเยอะทำงานเยอะเขาก็ไม่อ้วนพลังงานส่วนเกินก็จะไม่มีคนเรานี่กินเกินแค่วันละ
อืม ค่ะ
2% ของที่ร่างกายเราต้องการจะทำให้เราอ้วนได้ง่ายๆเหมือนกันถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเรื่องการแก้ที่ต้นเหตุก็คือเรื่องปริมาณอาหารที่กิน
อืม ปริมาณอาหารที่กินเป็นหลักเลยนะคะ
ถูกต้องอันนั้นคือหลักใหญ่เลย3 เดือนเลยคุณคุมอาหารให้ได้โดยที่ไม่ออกกำลังกายเลยคุณก็น้ำหนักลดลงได้
อืม ค่ะ อืม
เนาะเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆเลยที่บอกคเน่มาตั้งแต่แรกว่าพยายามชั่งน้ำหนักทุกเช้าลดทุกอย่างที่กินลดให้ได้วันละ1ขีดการที่น้ำหนักเราหายไปมันก็จะเป็นการบอกว่าปริมาณสารอาหารที่เราใส่เข้าไปในตัวเราของเมื่อวานเนี่ยลดน้อยลงแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
เท่านั้นเองต้องเซตตรงนี้ให้ตัวเองให้ได้ตั้งเป้าตัวนี้ให้ได้แล้วหลังจากนั้นแต่ละคนก็จะค่อยๆไปปรับหาวิธีการเอาเองว่าจะลดเท่าไหร่จะลดยังไงจะลดอะไรบ้าง
อืม อืม หนูอยากให้อาจารย์นะคะให้กำลังใจคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ค่ะอาจารย์
ที่จริงไม่อาจารย์ไม่ต้องให้ก็ได้กำลังใจที่ดีที่สุดที่จะเป็นตัวแทนกำลังใจของอาจารย์ก็คือผลที่ได้จากคเน่คือคเน่ทำดีเท่าไหร่นะก็จะเป็นกำลังใจส่งต่อไปถึงคนอื่นที่เขามีความหวัง
อืม โอ้โห ได้เลยค่ะอาจารย์
200โลจากของคเน่เนาะลงมาเหลือ160กว่าแล้วทุกคนก็เริ่มมีความหวังว่าเราใช้เวลาไม่นานแล้ววิธีการของเราก็ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ ใช
ไม่มีอัน่ตรายอะไรไม่มีผลข้างเคียง
ก็ต้องสู้ต่อไปค่ะอาจารย์
ค่ะ ใช้ตัวช่วยซุปเปอร์ไฮโซอย่างสม่ำเสมอ
โอ้โห ใช่
นะคะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปรียามากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้ให้กับคเน่นะคะถ้าหากใครสนใจนะคะอยากได้รับความรู้เรื่องอาหารการกินอยากลดน้ำหนักอย่างถูกต้องนะคะคเน่ขอแนะนำเพจลดไขมันส่วนเกินด้วยงานวิจัยนะคะบอกได้เลยนะคะว่าเพจเนี้ยนะอาจารย์ให้ความรู้เรื่องการกินอย่างถูกต้องแม่นยำ 100% นะคะที่สำคัญเนี่ยอาจารย์ยังมีกลุ่มไลน์นะคะโดยในกลุ่มไลน์เนี่ยเพื่อนๆในกลุ่มไลน์นะคะก็ได้ถ่ายรูปอาหารมาแชร์กันนะคะว่าอาหารสุขภาพของตัวเองที่ทานในแต่ละวันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะโดยแต่ละวันนะคะถ้ามีคนส่งมานะคะอาจารย์ก็จะให้คำแนะนำว่าโอเคคุณกินแบบนี้แบบนี้แบบนี้ควรที่จะตัดอาหารแบบไหนออกกินในปริมาณแบบไหนไหนที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องทานนะคะอาจารย์ก็จะให้คำแนะนำดีมากอย่างคเน่นะคะก็ได้ส่งอาหารไปให้อาจารย์ดูบ้างนะคะและที่สำคัญเนี่ยถ้าใครสนใจอยากปรึกษาแบบส่วนตัวเหมือนคเน่สามารถทักไปหาอาจารย์ได้นะคะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าอาจารย์ปรียาเนี่ยเป็นคนที่ให้ความรู้เรื่องอาหารของคเน่เยอะมากและที่สำคัญนะคะอาจารย์ก็จะมาดูแลเรื่องการกินของคเน่นี่แหละค่ะโดยอาจารย์ปรียานะคะให้คเน่เนี่ยควบคุมปริมาณแคลอรี่อยู่ที่ 1,800 แคลอรี่ต่อ 1 วันนะคะโดยแต่ละวันนะคะแบ่งเป็น 3 มื้อนะคะตอนเช้า 600 แคลอรี่มื้อเที่ยง 600 แคลอรี่และมื้อสุดท้ายตอนเย็นก็ 600 แคลอรี่นะคะก็รวมกันเนี่ยก็ 1,800 แคลอรี่เนี่ยแหละค่ะทุกคนเรามาดูกันนะคะว่าคเน่เนี่ยเลือกทานอะไรทำไม 2 สัปดาห์เนี่ยคเน่น้ำหนักลดถึง 3.1 กิโลโอ้โห ก่อนอื่นนะคะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่คาเน่เนี่ยไม่ได้ถ่ายภาพอาหารในแต่ละวันมาให้ทุกคนดูแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคาเน่หาภาพที่ใกล้เคียงมากที่สุดที่คาเน่ได้ทานเป็นประจำเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าคาเน่เนี่ยทานอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนมาถึงช่วง 5 เมนูที่คาเน่ทานบ่อยที่สุดในช่วง 2 สัปดาห์นี้นะคะทำให้น้ำหนักคาเน่เนี่ยลดลงไป 3.1 กิโลเลยอันดับที่ 1 นะคะก็คือสเต็กอกไก่แล้วก็บรอกโคลีย่างค่ะทุกคนเป็นเมนูที่คาเน่ชอบมากๆเลยนะคะเนื้ออกไก่เนี่ยเป็นเนื้อที่มีโปรตีนมากๆนะคะเวลาทุกคนเอาไปย่างหรือทำเป็นสเต็กอกไก่เนี่ยห้ามเอาหนังเด็ดขาดนะคะโดยเนื้ออกไก่เนี่ย100 กรัมนะคะให้พลังงานอยู่ที่120 กิโลแคลอรี่นะคะส่วนบรอกโคลีเนี่ย100 กรัมเนี่ยให้พลังงาน33 กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะโดยรวมทั้งหมดไม่เกิน200 กิโลแคลอรี่นะคะโดยเมนูนี้นะคะคาเน่ทานเป็นเมนูตอนเช้าเกือบทุกวันเลยค่ะใครอยากลองเอาไปทำนะคะทำได้ไม่ยากเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยอร่อยด้วยนะคะอย่าลืมเอาไปทำตามนะคะทุกคนเมนูอันดับที่ 2 ที่ทานบ่อยที่สุดก็คือลาบอกไก่นี่แหละค่ะทุกคนโดยคาเน่นะคะใช้อกไก่100 กรัมค่ะ100 กรัมเนี่ยให้พลังงานอยู่ที่120 กิโลแคลอรี่และมีเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพริกป่นนะคะแล้วก็มะนาวแล้วก็ผงปรุงรสนะคะแต่คาเน่ขอบอกว่าควรใส่ในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะเอาเพียงแค่รสชาติเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ต้องปรุงจัดควรที่จะปรุงให้พอเหมาะพอสมนะคะไม่ควรปรุงให้มันหนักเกินไปเนาะและที่สำคัญนะคะนี่ทานคู่กับแตงกวานะคะเพราะว่าคาเน่เป็นคนชอบทานแตงกวาอยู่แล้วชอบทานผักอยู่แล้วคาเน่ก็เลยเอาแตงกวาเนี่ยมากินคู่กับลาบนะคะอิ่มท้องนานเหมือนกันนะคะสำหรับเมนูลาบอกไก่นะคะคาเน่ก็เลือกมาทานช่วงตอนบ่ายบ่อยมากบอกได้เลยว่าแซ่บเอาไปลองทำตามดูนะคะเมนูอันดับที่3นะคะก็คือสเต็กหมูนั่นแหละค่ะทุกคนคือแบบคาเน่เป็นคนที่ชอบสเต็กหมูมากเป็นอะไรที่ชอบตั้งแต่เด็กอะค่ะชอบทานหมูตั้งแต่เด็กโดยเฉพาะหมูที่มันติดมันเนี่ยคือเป็นคนชอบมากดูรูปร่างของคาเน่บ่ไหวเลยค่ะตอนนี้บ่ไหวเลยนี่แหละค่ะคือไขมันจากหมูทั้งนั้นนะคะทุกคนแต่การที่เราจะเลือกทานสเต็กเนื้อหมูนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเอาเทคนิคคาเน่ไปใช้ได้เพราะว่าคาเน่ลองมาแล้ว2สัปดาห์คาเน่ลดไป 3.1 กิโลเนี่ยคาเน่ทานสันในหมูค่ะเอาสันในหมูนี่แหละไปทำเป็นสเต็กนะคะบอกได้เลยว่าไม่แพ้ต่างจากมันเหมือนกันนะคะโดยสันในหมู100 กรัมนะคะให้พลังงานอยู่ที่187 กิโลแคลอรี่
Oh my god.
แต่การที่คาเน่จะทานนั้นคาเน่ทานไปเลย200 กรัมจานนี้อยู่ที่374 แคลอรี่นะคะถือว่าเยอะนะแต่คาเน่ก็เลือกที่จะทานตอนบ่ายบอกเลยว่าแซ่บมากโรยเกลือนิดนึงแต่อย่าใส่เกลือเยอะนะเค็มนี่แหละค่ะเป็นเมนูอันดับที่3ที่คาเน่ชอบมากค่ะและเมนูอันดับที่4ของเราก็คือเกาเหลานั่นเองนะคะซึ่งเกาเหลาเนี่ยบอกตามตรงว่าก็ทานบ่อยนะคะเวลาที่เราขี้เกียจทำอาหารหรือทำอะไรหลายๆอย่างนะคะหนึ่งเลยเกาเหลานะคะคือมันไม่มีแป้งไม่มีอะไรถ้าเราได้แป้งจากพวกคาร์โบไฮเดรตเราก็ได้จากลูกชิ้นนะคะแต่มันไม่น่าจะมี พวกคาร์โบไฮเดรตเยอะนะคะก็สามารถทานได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยก็มีผักมีอะไรถามว่ามีน้ำซุปไหมน้ำซุปเราซดได้ไหมซดได้ค่ะอย่าเยอะก็พอซดสักซอ <laughs> ซดสักช้อน2ช้อนก็พอแล้วนะคะเมนูนี้คือแนะนำเลยสำหรับคนลดน้ำหนักแต่เกาเหลาควรที่จะกินแต่เกาเหลาไม่ควรที่จะกินข้าวด้วยนะคะทุกคนก็ทำให้เราอิ่มท้องได้นะคะเกาเหลาตัวนี้นะคะให้พลังงานอยู่ที่225กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะทุกคนแต่บอกเทคนิคเล็กน้อยนะคะสำหรับคาเน่เองเนี่ยเวลาที่ไปทานเกาเหลาสิ่งแรกเลยคือ1ไม่ปรุง2บอกแม่ค้าเลยแม่ค้าคะขอไม่ใส่กระเทียมเจียวเด็ดขาดนะคะเพราะว่า2ตัวนี้คือแบบโอ้โหตัวทำให้เราอ้วนเลยนะคะดังนั้นนะคะอันไหนที่หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะบอกเลยว่าเห็นผลแน่นอนค่ะทุกคนคะเมนูสุดท้ายแล้วและเมนูนั้นก็คือน้ำพริกผักต้มค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่โปรดมากที่สุดอีกเมนูหนึ่งเลยนะครับแบบว่าคาเน่เนี่ยเป็นคนอีสานจ้าก็เลยชอบอะไรที่มันดูปลาร้าอะไรดูแซ่บๆเนาะและที่สำคัญนะคะผักต้มก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คาเน่ก็ชอบทานเหมือนกันนะคะเวลาที่เราได้ผักต้มเนี่ยไปจิ้มน้ำพริกปลาร้านี่บอกเลยว่าแซ่บมากๆจ้าอยากให้ทุกคนลองนะคะแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าเราทานพวกน้ำพริกปลาร้าเยอะเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพเรานะคะเพราะว่าน้ำพริกปลาร้าเนี่ยมันมีโซเดียมเยอะมันเป็นของหมักดองนะคะไม่ควรที่จะกินเยอะเนาะเมนูนี้นะคะอยู่ที่200กว่าแคลอรี่นะคะคือแบบอร่อยแล้วก็แคลอรี่ก็ไม่มากนะคะทำให้เราอยู่ท้องได้และที่สำคัญคาเน่เนี่ยชอบทานตอนมื้อเย็นมากๆเลยนะเพราะว่าเรานอนเนี่ยตื่นเช้ามาระบบขับถ่ายเราก็ ชีเวอร์ค่ะทุกคนและนี่แหละค่ะคือ5อันดับที่คาเน่ทานบ่อยที่สุดในช่วง2สัปดาห์ที่ลดน้ำหนักนะคะก็ 3.1 กิโลนะคะถ้าใครชอบเหมือนคาเน่ก็สามารถไปลองทานเหมือนคาเน่ได้นะคะบอกเลยว่าลดแน่นอนนะคะและก่อนที่คาเน่เนี่ยจะทานข้าวหรือทับทานอาหารแต่ละครั้งนะคะก็มีส้มการ์ซิเนียเนี่ยค่ะที่อยู่กับคาเน่มาตลอดตั้งแต่ซีซั่นที่1เลยตัวนี้คือดีมากช่วยระบบขับถ่ายคาเน่ได้ดีมากๆคือแบบต้องขอบคุณอาจารย์ที่แนะนำให้คาเน่ได้รู้จักตัวนี้นะคะรสชาติก็อร่อยชงใส่กาแฟก็อร่อยเหมือนกันไปลองกันดูนะคะบอกเลยว่าแซ่บอีหลีเด้อมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะคาเน่เชื่อเหลือเกินนะคะว่าหลายคนได้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบคงได้ความรู้เรื่องอาหารการกินไม่มากก็น้อยเหมือนกันนะคะตั้งแต่อาจารย์ให้ความรู้เรื่องการกินนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยควรจะทานอะไรดีไม่ทานอะไรดีอาจารย์ก็มีคำตอบให้ทุกคนนะคะคือแบบขอบคุณอาจารย์มากจริงๆนะคะที่ได้ให้ความรู้ให้กับทุกคนนะคะและที่สำคัญนะคะ EP หน้าเดี๋ยวคาเน่จะมาเล่าเรื่องการออกกำลังกายยังไงคนน้ำหนัก200โลเนี่ยไม่ให้เข่าเสื่อมนะคะโดยผู้ที่จะมาให้คำปรึกษาเรื่องการออกกำลังกายก็คืออาจารย์วีนั่นเองนะคะทุกคนสามารถติดตามได้ใน EP ที่3ในซีซั่นที่2ของเรานะคะทุกคนสำหรับ EP นี้ก็เต็มอิ่มกับการกินไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนไว้ยังไงเรามาเจอกันใน EP หน้านะคะสำหรับใครที่อยากชมย้อนหลังนะคะคาเน่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนมิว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  3.1 กิโลฉันก็ทำได้พวกเธอก็ทำได้นะจ๊ะฉันบอกไว้เลย ควบคุมอาหารเป็นหลักด้วยนะ